ทนายก็บอกก็เตือน แต่ก็ไม่ฟัง สุดท้ายก็เสียสิทธิ์ในการดูแลลูก การที่พ่อเขาจะเจอลูก มันไม่ใช่เรื่องยาก คนเป็นแม่ แค่รับสาย ไม่ก็ตอบข้อถ่วงแค่นั้น จบ กะจะให้คนเป็นพ่อ มาเดือดร้อนกับเรื่องแค่นี้ทำไมก่อน ก่อนจะบอกคนอื่นให้เขาถอย ก็ลองหัดเป็นคนถอยดูบ้างค่ะ ถ้าศาลสั่งให้พ่อ มีเวลาดูแลลูก ในวันเสาร์อาทิตย์ ปีหนึ่งมีเสาร์อาทิตย์ตั้งร้อยสี่วัน แต่พ่อไม่มีโอกาสได้ดูแลลูกเลย มีโอกาสมาหาลูก ได้แค่เดือนละหนึ่งครั้ง แถมมาทุกครั้ง ไม่มีโอกาสที่ลูกจะได้ไปนอนด้วย ต้องไปเช้าเย็นกลับ แค่เรื่องนี้ทำไมไม่จัดการให้มันเรียบร้อย ถ้าอยากถอยจริงๆ แค่นี้จบ ชอบทำเรื่องง่ายๆ ให้เป็นประเด็น แล้วรับบทเหยื่อนี่ นี่คือข้อเสีย และจะมาตัดพ้อว่าเกลียดอะไรหนักหนาโดนสังคมโจมตี ฉันไม่ใช่แฟนคลับใคร แต่นั่งดูสองฝั่งวางตัว และการกระทำมองออกเลย เสียงในหัวมันเยอะไปหน่อย มาถึงขั้นนี้แล้ว ใส่เกียร์หมาเดินหน้าเลย ใครชนะคนนั้นรอด ความปลอดภัยของเด็กสองคนอยู่ไหน ใช้คนอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวายเกินไปไหม เรื่องเด็กๆคงเป็นเรื่องของในครอบครัวไหม คนอื่นก็คือคนอื่น แม่แก่แล้ว สมองทำไมไม่แก่ตามอายุ ทุกอย่างมันสามารถตกลงกันได้ ทำไมไม่บอกล่ะ ให้พ่อไปดูแลลูกเสาร์อาทิตย์ ก็ให้พ่อมารับลูกได้เลย ในเมื่อแม่เป็นคนพูดเองว่า จันทร์ถึงศุกร์แม่อยากให้ลูกลาโรงเรียน นั้นเสาร์อาทิตย์ก็ควรเป็นวันของพ่อ เป็นวันที่พ่อควรได้อยู่กับลูก เป็นวันที่พ่อควรได้เจอลูก ไม่ใช่มาเช้า แล้วเย็นก็กลับ พ่อกว่าจะได้เจอลูก กว่าจะอยู่กับลูก ใช้เวลานานแสนนาน ติดต่อเหมือนอยู่เมืองบาดาล เหมือนที่พ่อเขาพูดจริงๆ ถ้าจริงใจ และอยากถอยจริงๆ เรื่องนี้ต้องจัดการได้ตั้งแต่แรกแล้ว ลูกคือเกมหรือเปล่า ที่คนเป็นแม่อ้างว่ารักลูกจริง จะดึงลูกมาเกี่ยวข้อง ในที่ที่ตนเองลงมือทำเอง แต่บางพวกไม่สน แต่ตัวเองไม่สนความรู้สึกลูก แม่ก็ควรจะคิดเรื่องนี้ให้ได้ เรื่องหละมันบาดปลายมาถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าไม่ยอม ไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมลดลาวาศอกในเรื่องที่ควรลด ทำเหมือนขนมข้าวสี่กับครูเต้ย คนทางบ้านให้ครูเต้ยมาได้ตลอด ไม่เคยกีดกัน พอนึกถึงความรัก และความรู้สึกของเด็กเป็นหลัก ไม่นึกถึงอะไร นึกถึงแต่ความรู้สึกของเด็กเป็นหลัก มันก็อยู่ได้แล้ว เป็นคนมีฤทธิ์เยอะ ไม่ยอมรับผิด มั่นใจในตัวเองสูง ถ้าไม่มีพ่อลูก จะเกิดมาไหม ในเมื่อสร้างเขาขึ้นมา ก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน อะไรจะให้แต่คนอื่น จะให้แต่คนอื่นถอย ตัวเองทำหน้ามึน ต้นเหตุก็ตัวเองทั้งนั้น เป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมา กรรมมันจะไปตกอยู่ที่เด็ก ทนที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย กรุณาทำตัวให้สังคมเขารับบ้าง เด็กก็ไม่ได้ผิดอะไร ในเมื่อเขาอยากเจอพ่อ ก็ให้เขาไปเจอสิ จะกีดกันทำไม กีดกันแล้วมันได้อะไรขึ้นมา พ่อเขาก็พร้อมรับผิดชอบลูก แต่แม่ไม่อยากให้ลูกไปเจอพ่อ กับผลักไสไล่ส่งลูก ให้ไปอยู่กับพ่อคนใหม่ ซึ่งไม่ใช่พ่อแท้ๆ แค่รับโทรศัพท์ มันไม่ยากเย็น ตัวเองก็เป็นคนผิด ไม่รู้อะไรนักนะ ช่วยกันตะโกนให้นางได้ยิน บอกคนอื่นถอยแล้ว และถอยไหม เอาให้ชัดเลย ถอยได้ ถอยได้หรือเปล่า บางคนทนไม่ไหว เข้าไปเม้นในเพจ ก็ถูกด่ากลับมา ถอยไม่ได้ เดินหน้าอย่างเดียว แพ้ไม่เป็นปวดเสียฟอร์ม ต้องชนะอย่างเดียว ฉันคือผู้ถูกกระทำ คนอื่นผิดหมด เรื่องเงินน่าจะใกล้หมดแล้ว ไหนจัดงานแต่งเอง ออกเงินเอง ไปศาลอีก งานร้องก็ไม่มีจ้าง งานน้อยก็ต้องยุบวงไป ล่าสุดมีบอสคนหนึ่ง ออกตัวจะเป็นคนกลาง บอกต่อให้ เวลาจะไปหาลูก เขาพ่อลูกกัน ทำไมต้องมีคนกลาง เขาควรมีสิทธิ์เท่าเทียมกับแม่นะ เขาคือผู้สูญเสีย ลูก ที่ต้องไปอยู่ในอ้อมอกคนอื่น เขามีสิทธิ์ติดต่อโดยตรง ถ้าคิดอีกนิดนึง เรื่องความสุขของลูก ปัญหาจะไม่บานปลาย แยกเรื่อง เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับพ่อ เกี่ยวกับแม่ แยกเอาไว้ก่อน เรื่องไหนถ้าพ่อแม่มีความรู้สึกไม่ดีต่อกัน ก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน ไม่ต้องกระแนะกระแหนกัน อย่างน้อย ธุรกิจเดียวกัน ปูทางให้ลูกทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี มันจะดีกว่า นิดนิดหน่อยหน่อยก็ทำเป็นเรื่อง สงสัยชีวิตมันสงบเกินไป ปากบอกอยากสงบ แต่เห็นทำแต่ละอย่าง เกิดมาใครสั่งใครสอนวะ ทำแบบนี้เขาไม่เรียกอยากจบ ทำแบบนี้เขาเรียกว่ากวนประสาท ให้อีกคนโมโห อนุญาตให้เจอลูก ได้หนึ่งวัน ก็ให้เจอวันที่ต้องไปธุระ ปีหนึ่ง หนึ่งวันในหนึ่งเดือน เท่ากับสิบสองวัน ไม่ถึงร้อยสี่วันด้วยซ้ำ คดีนี้ พอได้ลูกมาสองอาทิตย์ ปีหนึ่งมีร้อยสี่วัน แต่บางครอบครัวก็ให้ดูแลได้แค่เดือนละหนึ่งวัน เท่ากับสิบสองวัน แถมไม่ได้ดูเต็มวัน มาเช้า เย็นกลับ มีคดีที่พ่อสามารถฟ้องเอาลูกมาเลี้ยงเองได้ เด็กต้องมีพ่อเข้าใจไหม จะยัดเยียดให้กับคนอื่น ก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆ คำพูดคำจา เด็กๆก็เริ่มเปลี่ยน สังเกตเวลาอยู่กับคนในบ้านและพี่เลี้ยง จะพูดแบบยังไงล่ะ ไม่น่ารัก เหมือนออก เด็กทั่วไป แต่อยู่กับพ่อจะพูดน่ารัก เป็นเด็กในเมือง ไฮโซ ประมาณนี้ สิ่งแวดล้อมมันก็หล่อล้อม สำคัญนะ บางครอบครัวไม่ได้เห็นหน้าลูกเต็มเม็ดเต็มหน่วย ซื้อ iPad ให้ ก็ซื้อ ก็เอา ซื้อไอโมให้ ก็ถอดซิมออก ลูกก็เริ่มโต เริ่มจับได้ ต้องอยู่ในสังคมโกหกแบบนี้ เด็กจะโตมากับความจริง หรือไม่ เด็กจะอยู่ที่การเรียนรู้ การแต่งตัวก็ต้องมิดชิด เงินพ่อก็ช่วยจ่าย ทุกอย่างไม่ควรกีดกันแบบนี้ ฉันพูดถึงเรื่องเด็กๆที่ดาวอังคารไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้